สวัสดีตอนเช้าค่ะ เช้าๆแบบนี้นะคะ มาอัปเดตความรู้เรื่องของสุขภาพ กับรายการหนูช่วยได้รายการของคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจวัยอิสระนะคะ พบกับทิวลิปอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยมาอัปเดตความรู้ในเรื่องของยาหอมกันดีกว่าค่ะ ยาหอมเนี่ยทิวลิปเชื่อว่าหลาย ๆ บ้านเนี่ยต้องมีเก็บติดตัวเอาไว้รับประทานอย่างแน่นอนนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยยาหอมมีหลายประเภทนะคะ แต่ละประเภทเนี่ยช่วยในเรื่องอะไรบ้าง แล้วเราควรจะกินประเภทไหนกินเมื่อไหร่กินยังไงให้ได้ประโยชน์สูงสุดค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะคะ กับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราในวันนี้ค่ะ คุณอุบลรัตน์มโนศิลป์แพทย์แผนไทยชำนาญการพิเศษนะคะ กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพื่อความสนุกสนานเป็นกันเองนะคะทิวลิปขออนุญาตเรียกว่าพี่หมอเปิ้ลละกันเพราะว่าพี่หมอเปิ้ลนี่จริงๆแล้วเป็นคนที่ใจดีแล้วก็เป็นคนสนุกสนานเฮฮามากเป็นคนตลกมากนั่นเองเพราะว่าก่อนที่จะมาอัดรายการกันนี่คือปล่อยมุกไปหลายมุกแล้วนะคะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> เราเคยเจอกันมาก่อนเนาะเออ
<laughs> ใช่ไหมคะ <laughs> ค่ะ
ค่ะ
ยังไงคะพี่หมอเปิ้ลในเรื่องของยาหอม อยากให้อธิบายให้แฟนๆรายการฟังก่อนว่าเอ๊ะจริงๆแล้วอ่ะอย่างทิวลิปเองก่อนหน้านี้ทิวลิปก็เข้าใจว่ายาหอมอ่ะมีอย่างเดียวก็คือยาหอม สมมุติว่าวิงเวียนศีรษะเป็นลมหน้ามืดยาหอม แต่ทิวเพิ่งรู้เลยว่าจริงๆมันมีหลายประเภทค่ะ
ใช่ค่ะ อย่างที่หนูทิวลิปบอกนะคะว่า
ค่ะ
คือยาหอมในบ้านเราเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็บางคนก็จะเข้าใจอย่างที่ทิวลิปเข้าใจว่า
ค่ะ
เวลาปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อ ถ่ายไม่ออกกินข้าวไม่ได้
ค่ะ ใช่
ก็จะกินยาหอมใช่ไหมคะเอ๊ะไม่รู้แหละเหมือนว่ายาหอมเนี่ยรักษาร้อยโรค108รักษาโรคได้ทุกโรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ยาวิเศษสารพัดนึก
ยาวิเศษสารพัดนึกคือแบบ กินข้าวไม่ได้อ่ะกินยาหอมท้องอืดท้องเฟ้อก็กินยาหอมแต่เราก็จะมาให้ความรู้นิดนึงเนาะในฐานะที่เรา
<laughs> ยาหอม ค่ะ
อยู่ในวงการสมุนไพรอยู่ในวงการสุขภาพเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะบอกว่ายาหอมอย่างที่บอกค่ะว่าเอะอะอะไรเราก็จะกินยาหอมเอะอะอะไรเราก็จะกินยาหอมเอะยาหอมมันอยู่ในกลุ่มคนแก่พอพูดถึงยาหอมถูกไหม
ใช่ค่ะ
พอพูดถึงยาหอมปุ๊บโอ้ยจะให้ทิวลิปกินทิวลิปยังเด็กอยู่วัยรุ่นอยู่พี่หมอเปิ้ลบอกทิวลิปหนูดูหน้าตาหนูเหมือนเมื่อคืนนอนไม่พอนะเดี๋ยวตอนบ่ายๆเอ้ยหนูกินยาหอมแทนชาไหมแทนชาเย็นแทนกาแฟไหมหนูบอกโอ้หนูกินไม่เป็นอ่ะเพราะว่าในความนึกคิดใน
ค่ะ อืม ในความคิดของหนูใช่ต้องเป็นคุณแม่เป็นคุณยายกินค่ะ
ความรู้สึกของเราเนี่ย ยาหอมมันต้องคนแก่ไหมอ่ะ
อืม
ถูกไหมคนแก่ต้องกินยาหอมไหมแต่จริงๆยาหอมกินได้ทุกเพศทุกวัย
ใช่ค่ะ อย่างหนูก็กินได้
อย่างทิวลิปก็กินได้
ค่ะ
ใช่ลูกกินได้อย่างอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆนะพี่หมอเปิ้ลจะยกตัวอย่างง่ายๆนะ
ค่ะ
มันจะมียาหอมทิพโอสถ
อืมอันนี้คือประเภทแรกเหรอคะ
งงไหม ประเภทแรกยาหอมทิพโอสถ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วยาหอมอินทจักร
ค่ะ โหชื่อยาวแต่ละชื่อยากเหมือนกันนะคะเนี่ย
อ่าฮะยาหอมนวโกฏ
นวโกฏสามและ
ถ้าเราบอกว่ายาหอมนวโกฏตายแล้วโหชื่อมันเนาะชื่อมันทำไมจำยาก
ค่ะ
แล้วมันนวะนวะแปลว่าอะไร
นวะเหมือนนวนครอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
นวะนวะเราก็บอกว่าเก้า
เก้าอ๋อ
เก้าเพราะฉะนั้นยาหอมนวโกฏนวโกฏก็คือมี
โกรธเก้าอย่าง
สมุนไพรทั้งหมด9ชนิด
อ๋อโกรธไม่ได้หมายถึงอารมณ์โกรธแต่ว่าคือสมุนไพรใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อารมณ์โกรธใช่เป็นสมุนไพรโกฐเชียงโกฐจุฬาลัมพาโกฐอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูก
ค่ะ อ๋อ
แล้วเขาก็เอามาว่าเป็นสมุนไพร9ชนิดเอามาทำเป็นยาหอมเนาะในนั้นมันก็คือโกฐมันจะมีกลิ่นหอมเนาะแล้วก็จะมาทำเป็นยาหอมอะไรเงี้ยค่ะในฐานะหนูเป็นวัยรุ่นอ่ะ
อ๋อ อืม ค่ะ ค่ะ
หนูจะกินนวโกฐได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะหนูจะกินได้ไหมหนูก็ใครอ่ะใครที่จะกินยาหอมประเภทนี้ถูกไหม
ค่ะ
ทิวลิปใครจะกินยาหอมประเภทนี้ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเดี๋ยวพี่เปิ้ลจำแนกให้นะว่า
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าพูดถึงยาหอมเด็กวัยรุ่นก็ไม่กินอ่ะ มันคนแก่อ่ะให้หนูกินได้ไงหนูไม่กินหรอกคนแก่อะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะมีรูปแบบยาหอมที่มันทำเป็นแบบเอาอย่างสมมติยาหอมอินทจักรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ใช่ ค่ะ
ยาหอมอินทจักรเนี่ยเหมาะกับวัยรุ่นนะ
ค่ะอ๋อ
วัยรุ่นอย่างหนูเนี้ยคือหนึ่งเครียด
ความเครียด
ความเครียดพักผ่อนไม่เพียงพอ อะไรเงี้ยค่ะทำงานเกินทำงานเยอะเกินอ่ะ
อ่อนเพลีย
อ่อนเพลีย
อะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าเป็นไมเกรนอะไรอย่างเงี้ยค่ะยาหอมอินทจักรเนาะ
อินทจักร
อินทจักรนะคะ
ถ้าหนูจะไปหาซื้อหนูก็จะต้องมองหาฉลากที่เขียนว่าตัวนี้คือชนิดอินทจักรนะ
ใช่ยาหอมอินทจักรเนี่ยค่ะมันก็บางคนเขาก็จะทำเป็นลูกกลอนเล็กๆเอาอมไว้มันก็จะทำให้ชุ่มชื้นคือยาหอมอินทจักรเนี่ยวัยรุ่นกินได้อย่างที่พี่เปิ้ลบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
มีอาการปวดเมื่อยเนาะ
ค่ะ
หายใจไม่อิ่มทำงานหนักเกินเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นี่ยาหอมอินทจักรก็เหมาะกับวัยรุ่น
ค่ะ อินทจักรนี่ทำจากอะไรคะพี่เปิ้ล
โอ้ตัวยาหลายชนิดประมาณ
ค่ะ
30-40 ตัว
โอ้เยอะกว่านวโกฏอีกเหรอคะ
เยอะกว่านวโกฏอีกใช่ค่ะ
30-40ตัวในนี้เหมาะกับวัยรุ่นก็กินได้ผู้สูงอายุก็ทานได้
ใครที่มีผู้สูงอายุก็ทานได้แต่ว่าอินทจักรเนี่ยจะเหมาะกับวัยทำงานมากกว่า
มากกว่า
เพราะว่าหนึ่งเราเครียด
อ่า
เราปวดเมื่อยร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าจริงตอนนี้หนูปวดคอมากเลย
เป็นออฟฟิศซินโดรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะก็จะกินพวกอินทจักรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นคนสูงอายุหน่อยนิดนึงเนาะยาหอมนวโกฏ
ค่ะ ค่ะ
นวโกฏก็คือช่วยเรื่องของ ระบบการไหลเวียนเลือดอะไรเงี้ยค่ะเรื่องระบบการไหลเวียนเลือดระบบการทำงานเช่นหายใจไม่ค่อยอิ่ม
ค่ะ อืม
หายใจไม่ค่อยอิ่ม
อันนี้ก็คือจะเกี่ยวกับเรื่องของเลือดลม
ค่ะ
ไหลเวียนไม่ดีอาจจะมึนหัววิงเวียนหายใจไม่อิ่ม
ใช่หรือเป็นความดันอะไรเงี้ยค่ะ
ความดันสูงหรือต่ำคะ
ความดันสูง
ความดันสูงก็คือต้องเป็นนวโกฏใช่ไหมคะส่วน
เออ ใช่ นวโกฏหรือนวโกฏอะไรเงี้ยค่ะ
นวะอะไรนะคะพี่หมอ
นวโกฏหรือนวโกฏ
นวโกฏ
มันจะเขียน
อ๋อ
สระเอนอหนูสระอาวะหรือว่านวโกฏหรือนวโกฏก็ได้ค่ะอ่านได้หลายอย่าง
อ๋อนวโกฏนวโกฏ
อืม
ซึ่งหลักๆก็คืออะไรโกรธๆสักอย่างนี้นวะที่มี9อย่างให้จำแบบนี้นะคะ
นวโกฏใช่
อันนี้คือเราพูดถึงนวโกฏเราพูดถึงอินทจักรไปแล้วเหลืออีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวจะมาถามพี่หมอเปิ้ลกันในเทปหน้านะคะแล้วก็จะมาเจาะลึกกันแต่ละอย่างเนาะว่าเฮ้ยเหมาะกับใครกินยังไงและช่วยอะไรได้บ้างเราควรจะกินตอนไหนได้ประโยชน์สูงสุดค่ะพูดถึงเรื่องของยาหอมนะคะพูดถึงยาหอมแต่ละประเภทนวโกฏอินทจักรเราพูดไปแล้วเราทิวลิปเพิ่งรู้ว่านวโกฏเนี่ยมีแบบลูกกรด้วยที่อมในปากเป็นเม็ดเหรอคะเขาเรียกว่าลูกกรหรือเปล่าคะอ๋อคือมีทั้งชนิดผงทั้งชนิดอมมันต่างกันยังไงอะคะพี่หมอเปิ้ล
ค่ะ เม็ดเล็กๆเม็ดเล็กๆค่ะ จริงๆจริงๆเนี่ยยาหอมเนี่ยถ้าใส่ ละลายน้ำแบบถ้วยกาแฟเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เอาน้ำร้อนใส่แล้วก็หนึ่งช้อนชา
หนึ่งช้อนชา
หนึ่งช้อนชาแล้วก็กินเมื่อมีอาการอย่างที่พี่หมอเปิ้ลบอกว่า ยาหอมนวโกฏสำหรับคนที่ปวดศีรษะเนาะปวดศีรษะบางทีเราทำงานเครียดๆหรือตอนบ่ายมานี่ง่วงเหงาหาวนอนเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วแบบมันไม่กระปี้กระเป๋าอ่ะ
ค่ะ
เราก็จะไปกินกาแฟ
อ่า
ไปกินชาไปกินอะไรเพื่อมันมีคาเฟอีนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ยาหอมนวโกฏเหมือนกันเรารู้สึกมึนๆหัวคิดอะไรไม่ออกคิดอะไรไม่ออกต
อ่าตื้อตื้ออันอัน
ื้อๆเลือดลมมันไหลเวียนไม่ดีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้เอายาหอมในหนึ่งช้อนชา
ค่ะ
ใส่ ในน้ำร้อนแล้วก็คนคนคนแล้วก็ดกเลยค่ะทิ้งไว้ประมาณสัก5
ค่ะ
นาทีเรากินมันจะรู้สึกทำให้เรากระปี้กระเป๋ากระปี้กระเป๋าแล้วก็เอาง่ายๆเนาะเอาง่ายๆว่าบางทีอ่ะมันเหมือนเราซื้อสายยางมาใหม่ๆเนาะซื้อสายยางฉีดน้ำอะค่ะใหม่ๆ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะไม่มีตะไคร่ใช่ไหมคะแต่เมื่อวันที่เราใช้ไปนานๆนะคะ
ใช่ค่ะ ตะไคร่เกาะข้างใน
มันจะเกาะเหมือนนี่พี่เปิ้ลนึกให้เห็นว่าง่ายๆเหมือนให้มองเห็นง่ายๆเนาะเช่นเดียวกับร่างกายของเราคือเราใช้งานเยอะๆใช้งานไปเยอะๆอะไรเงี้ยมันก็เหมือนมีโฟการไหลเวียนของเลือดมันไม่ดีมันก็มีเกาะตรงนู้นนี้ถ้าเราได้ยาหอมพวกนี้เข้าไปมันก็จะทำให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น
ค่ะ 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 อ๋อ
อันนี้ก็ เหมาะกับคนที่วัยทำงานก็ได้ยาหอมนวโกฏเนี่ยค่ะ
แสดงว่านวโกะเนี่ยไว้ทำงานก็กินได้ผู้สูงอายุก็กินดี
ผู้สูงอายุคนที่ปวดศีรษะ
อืม
คน
ไมเกรนอย่างนี้
ไมเกรนคนที่มีอาการแบบมึนหัวปวดกระบอกตาไมเกรนกินยาหอมเลย
ค่ะ อืมอุ้ยงั้นทิวลิปต้องไปหานวโกะกินแล้วค่ะเพราะว่าหนูอะปวดหัวแล้วก็มึนตื้อหัวบ่อยแล้วก็ปวดกระบอกตาด้วยครบสูตรเลย
ใช่ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเปลี่ยนพฤติกรรมการกินใหม่เนาะแทนที่จะไปกินกาแฟ
อาการ ค่ะ ค่ะ
คือยาหอมพวกนี้ถ้าเรากินได้เช้ากลางวันเนาะ มันจะทำให้เป็นยาอายุวัฒนะ
คือทั้งเช้ากลางมื้อหนึ่งกลางวันอีกมื้อหนึ่งอะ
ได้ค่ะเพราะว่ามันไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรเนาะแต่เรากินแค่1ช้อนชาแค่นั้นพอเพราะฉะนั้นเนี่ยกินยาหอมเนี่ยมันเป็นยาอายุวัฒนะเรากินบ่อยๆกินแบบนี้ค่ะมันจะทำให้เราแบบสดชื่น
อ๋อ ค่ะ ที่เราถามได้ไหมคะณวะโกฏเนี่ยมีใครที่ไม่ควรทานไหมคะควรจะหลีกเลี่ยงไหมมันมีสมุนไพรตัวไหน
ส่วนใหญ่มันจะไม่มีอะค่ะยาหอมมันเป็นอะไรที่กลางๆมันเป็นอะไรที่คือเด็กเด็กอย่างเงี้ยเด็กเขาก็ไม่กินอยู่แล้วเนาะวัยรุ่น20นี้ก็ไม่กินอยู่แล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
25 26 30อัพอย่างเงี้ยก็จะเริ่มรู้จักยาหอมแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่อยู่ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่มีตั้งไว้ไหมทิวลิป
ค่ะ โถประจำค่ะบ้านแม่บ้านหนูเองบ้านยายทุกบ้านมียาหอมหมดแล้วแม่จะใช้ให้ไปชงยาหอมจนตอนเนี้ยหนูกำลังจะ30และอีกเดือนเนี้ยแหละค่ะอีก
ใช่ โอ้เห็นไหม
ไม่กี่วัน ใช่ค่ะแล้วหลังๆมาหนูเริ่มกินยาหอมแล้วคือแม่เอาให้กินแล้วแม่บอกว่าเด็กก็กินได้สรุปกินดีค่ะตั้งแต่หนูมาทำรายการสุขภาพเนี่ยพี่นกก็เอาให้กินเหมือนกันนะยาหอม
หน้ายังเด็กอยู่ ใช่ ใช่คือกินได้ค่ะเพราะว่าอย่างที่พี่เปิ้ลบอกว่ามันไม่มีผลข้างเคียงอะไรเพราะเรากินในปริมาณไม่เยอะแล้วเราก็ไป
ค่ะ ค่ะ
ละลายในน้ำร้อนเนาะแต่ว่าแล้วกินแบบแคปซูลได้ไหมเผื่อมันมียาหอมแบบแคปซูล
ค่ะ ค่ะ
ถามว่ายาหอมแบบแคปซูลก็ทานได้แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยยาหอมเนี่ยชงเป็นน้ำมันคือเสน่ห์เพราะมันหอม
ค่ะ มันมีกลิ่น
มันมีกลิ่นเราชงน้ำร้อนแล้วเราสูดดมเหมือนก่อนดื่มไวน์เรายัง
มันชื่นใจ <laughs> ต้องแกว่งไหมคะ
ดม ดมดูดูดดื่มใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันเราคนเอ้ยมันมียามันมีกลิ่นหอมอ่ะมันก็ช่วยผ่อนคลายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นชงดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะเปลี่ยนจาก sipping wine เป็น sipping ยาหอม
ใช่อย่างเงี้ยค่ะเรามากลางวันนะเรามาชนแก้วกันดีกว่าเอ้ยในนั้นคืออะไรยาหอม
<laughs> ค่ะ ตี้ยาหอม
ใช่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เปิดตี้ยาหอมนะคะ
ใช่ปาร์ตี้ยาหอมแต่นี่ปาร์ตี้กาแฟอย่างเงี้ยค่ะก็ทานเช้า
อืม ค่ะ
ทานบ่ายๆอย่างเงี้ยมันก็จะดีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะคนที่มีอาการอย่างที่หมอพี่เปิ้ลบอกค่ะ
ค่ะก็คือนวโกฏเนี่ยวิงเวียนตื้อหัวเลือดไหลเวียนไม่ดีก็คือสามารถทานได้เลยแล้วก็ทานได้เมื่อมีอาการหรือว่าถ้าไม่มีอาการทานได้ไหมคะ
ใช่ ทานได้ค่ะไม่มีอาการก็ทานได้อย่างสมมติตอนเช้าเงี้ยเราก่อนเอ้ยตอนเช้านี้เราอาจจะอยากแบบ
อืม
อยากให้ร่างกายมันกระปรี้กระเป๋าเนาะเราก็เอ้ย
ค่ะ
ก่อนเราจะมาอัดรายการนี้สัก กึบดีไหมอะไรเงี้ยให้เลือดมันไหลเวียนดีบางคนอาจจะแห้งมาอย่างเงี้ยยาหอมช่วยได้นะคะ
สักกรุ๊ปหนึ่ง <laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม
วัยรุ่นทั้งหลายแห้งมา
อ๋อ
ยาหอมนวโกฏนี่แหละค่ะช่วยได้มึนๆศีรษะบางคนไปดื่มมาตอนกลางคืน
อ๋อ
ดื่มมาแล้วมัน ตรงสมองมันตื้อๆตรงนี้ใต้ตื้อ
มันจะตื้อตรงนี้ใช่ค่ะ
ดื่มยาหอมไปเลยค่ะมันจะช่วยให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้นนี่แก้แห้งได้นะคะยาหอม
เดี๋ยวที่รีบชวนพี่ๆทีมงานนะคะวันไหนดื่มก็คือ <laughs> กินยาหอมกันคนละแก้ว
เออใช่กินยาหอมกันก่อนอะไรเงี้ยค่ะเนาะ
ค่ะ แต่ว่าดื่มมากก็ไม่ดีนะเรื่องของแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะไม่ควร
ยา ค่ะ แอลกอฮอล์ไม่ควรนะคะไม่ควรดื่มนะคะแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยสบายนี่แหละยาหอมช่วยได้แต่ให้รู้ประโยชน์ของมันว่าอันไหนประเภทไหนไปใช้กับอะไรมันจะเกิดประโยชน์แต่ถามว่าทานได้ไหมล่ะทุกอัน
ค่ะ อืม
ก็ไม่เป็นไรก็ได้แต่ว่ามันก็จะออกฤทธิ์
ต่างกัน
ต่างกันอย่างเงี้ย
มันอาจจะช้าเร็วไม่เท่ากันใช่ไหมคะ
ยาหอมนวโกฏอย่างเงี้ยค่ะพวกที่มีการไหลเวียนของเลือดยาหอมอินทจักรก็พวกร่างกายอ่อนเพลียนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาต่อกันก็ได้นะคะ
อีกตัวหนึ่งอะไรขอใบ้นิดนึงได้ไหมคะ
ยาเขียวหอมก็มีนะเดี๋ยวเราก็ไปพูดเรื่องยาเขียวหอม
มียาเขียวหอมด้วยก็คือจริงๆมีหลายประเภทนะคะมีแถมมาเป็นยาเขียวหอมอีกอ่ะมันเป็นยังไงมันช่วยอะไรบ้างค่ะเรื่องนี้น่าสนใจมากๆนะคะเพราะว่าสำคัญต่อสุขภาพของเรานะคะทิวลิปเองก็เพิ่งรู้นะคะว่าพี่หมอเปิ้ลบอกไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยยาหอมไม่ได้เหมาะกับสำหรับผู้สูงอายุเท่านั้นวัยรุ่นวัยทำงานอย่างทิวลิปเนี่ยก็ทานได้นะคะอย่างทิวลิปเนี่ยเวลาทำงานหนักๆนอนดึกนอนไม่พอร่างกายอ่อนเพลียทำงานหักโหมเกินเหตุเนี่ยก็ต้องกินเป็นอินทจักรถูกไหมคะอินทจักรนี่เหมาะกับวัยรุ่นมากวัยทำงานมากกว่าผู้สูงอายุ
ค่ะ ไว้ทำงานหรือว่าถ้าเกิดอย่างที่บอกนวโกฏก็กินได้ถ้าหนูมีอาการมึนหัวมึนศีรษะไมเกรนอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้การไหลเวียนของเลือดมันดีขึ้น
ค่ะ
ใช่
ซึ่งถ้าเป็นผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องการไหลเวียนเลือดหน้ามืดวิงเวียน
ความดันโลหิตสูงอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อความดันสูงปวดหัวปวดไมเกรน
ค่ะแล้วก็กินเพื่อมันเป็นยาลดเย็นนะคะมันจะได้ดึงความร้อนลงมามันจะทำให้ลดอาการร้อนในร่างกายได้เงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ อันนี้คือนวโก
ใช่
ลดความร้อนในร่างกายได้
ใช่ อีกตัวหนึ่งที่พี่เปิ้ลจะพูดหมอเปิ้ลให้พูดให้ฟังก็คือเทพจิต
เทพจิต
เทพจิตนะมันเอาง่ายๆเทพจิตบำรุงดวงจิตดวงใจ
ค่ะ อ๋อพอเขาชื่อว่าเทพจิตก็คือต้องเป็นดวงจิตดวงใจ
เทพจิต บำรุงดวงจิตดวงใจเช่นเรามีอาการหายใจไม่อิ่ม
ค่ะหายใจไม่อิ่มเป็นยังไงคะเหมือนหายใจแล้วมัน
เหนื่อย หายใจไม่เต็มปอด
อ๋อ
หัวใจคำภาษาโบราณเขาเรียกว่าสวิงสวายสวิงสวายคือมัน
สวิงสวาย
เหนื่อยเพลียๆคือ เช่นคนที่สูญเสียอะไรก็ได้ คนที่เสียใจเช่นคนที่เสียใจแล้ว
เสียใจ อืม
หายใจไม่อิ่มพวกนี้ค่ะยาหอมเทพจิตมันจะช่วยได้ดีมากมันบำรุงดวงจิตดวงใจเห็นไหม
มันแสดงว่ามันเกี่ยวกับสภาพจิตใจของเราด้วยอะค่ะความรู้สึกนึกคิดต่างๆอืม
ค่ะถ้า ใช่ ถ้ารู้สึกว่าอ่อนเพลียใจมันหวิววิวเนาะใจมันหวิววิวใจมันหายใจไม่เต็มปอดอย่างเงี้ยค่ะเหนื่อยยาหอมเทพจิตเลยค่ะ1ช้อนชา
ค่ะ ใจหาย ค่ะ
เช้ากลางวันเย็นได้ อ่ะฮะ
อืมถ้าทานไปแล้วสมมติว่าทิวลิปรู้สึกวันนี้คิดมากจังวันนี้เครียดเรื่องงานมากๆเลยอย่างนี้ทิวลิปควรจะเลือกเป็นอินทจักรหรือว่าเทพจิตคะ
ต้องบอกว่าถ้าหนูไม่มีเรื่องหัวใจหมายถึงว่าไม่หายใจปกติแต่รู้สึกว่ามันร่างกายมันอ่อนเพลียมันไม่กระปี้กระเป๋ามันเหนื่อยต้องกินอินทจักร
ค่ะ อินทจักร
แต่ถ้ามีอาการปวดศีรษะมึนหัวปวดกระบอกตาอะไรเงี้ยค่ะ
นวโกฏ
นวโกฏแต่ถ้ารู้สึกใจมันหวิววิว เหนื่อย
อกหักได้ไหมคะ
อกหัก อกหักก็ได้นะ อะไรเงี้ยเยียวยาปกติอกหักต้องกินน้ำโบโบกใช่ไหมแล้วมากินยาหอมกันดีกว่าก็เชิญชวนวัยรุ่นมากินนะคือ
เยียวยาเยียวยาจิตใจ ค่ะ
มันดีอะค่ะมันเป็นยาแล้วก็มันรักษาสุขภาพเราด้วย
ค่ะ อืม
แต่เมื่อกี้เรื่องของยาเขียวหอม
ค่ะ
จริงๆยาเขียวหอมอะมันเป็นยาแก้ไข้
อ๋อ
มันไม่ใช่ยาหอม
ที่เป็นซองซอง
ใช่
ค่ะ
ก็คือมีรสฤทธิ์เย็นอันนี้จะแก้ไข้อีสุกอีใสอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อเวลาเป็นไข้ตัวร้อน
แต่ ไข้ตัวร้อนอะไรเงี้ยค่ะใช่แต่ถ้าเป็นยาหอมอินทจักรยาหอมทิพโอสถยาหอมนวโกฏอย่างเงี้ยค่ะพวกนี้มันจะมีสรรพคุณอย่างที่บอกเมื่อสักครู่
ค่ะพี่หมอเปิ้ลบอกไปว่าตัวไหนที่เป็นฤทธิ์เย็นนะคะ
ยาส่วนใหญ่มันจะยาหอมส่วนใหญ่จะมีฤทธิ์เย็นค่ะ
อ๋อทั้งหมดเลยไม่มีตัวไหนเป็นฤทธิ์ร้อนเลย
ใช่ค่ะ มันจะมีฤทธิ์เย็นเพราะว่าบางทีอย่างร่างกายของเราอ่อนเพลียร้อนอยู่นะในร่างกายงั้นปวดศีรษะอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ร้อนไหมความร้อนขึ้นนะเราถึงปวดศีรษะ
ตอนนี้หนูตื้อหัวอยู่ตรงเนี้ยค่ะตรงนี้เลยเนี่ย
เดี๋ยว
ข้างหลัง
เบรกเทปนี้
ไปกินยาหอม
กินยาหอมดูซิว่าจะเป็นยังไงใช่
<laughs> เราต้องมาชนแก้วยาหอมกันสักที
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะก็เนี่ยคือนี่คือสรรพคุณยาหอมก็อยากจะบอกว่ายาหอมน่ะประโยชน์ของเขามีมากมายโทษมันก็มี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โทษมันก็มีหมายถึงว่าถ้าเรากินไม่ถูกแล้วเราก็แบบว่าเรากินไม่เป็นเราก็บอกว่าเอ้ยทำไมมันไม่ได้ผลเพราะเราไม่รู้ว่า
อืม อืม ค่ะ
สรรพคุณของแต่ละตัวมันเป็นยังไงแต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยถ้าเรากินเยอะเกินอะไรก็ตามที่เรามันมากไปน้อยไป
อืม ค่ะ ค่ะ
มันก็น้อยไปก็ไม่ได้ผล
ค่ะ
มากไปมันก็เกิดโทษเพราะฉะนั้นให้ดูปริมาณตามที่หมอเขาบอกหรืออยู่ข้างขวดจะบอกว่าครั้งละ1 ช้อนชาชงในน้ำกี่ซีซี
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะเนาะ
ค่ะแล้วการกินยาหอมเนี่ยค่ะเช้าสายบ่ายเย็นก่อนนอนกินแต่ละช่วงเวลาต่างกันไหมคะ
ก็ต่างกันหรือบางคนบอกว่าถ้าไม่มีอาการเราก็ไม่กินเราก็ไปกินเมื่อมีอาการเช่นปวดหัวก็ไปชงกินก่อนแล้วก็พักก่อนนอนก่อนจะกินเพื่อให้นอนหลับยาหอมน้ำกรดก็กินก็ได้อย่างเงี้ยค่ะเมื่อมีอาการแต่ถ้าใครอยากให้มันเป็นยาที่มันอยู่ในให้มันร่างกายมันเปลี่ยนแปลงนะหรือปรับพฤติกรรมก็กินเช้า1ช้อนชาแล้วก็บ่ายกิน1ช้อนชา
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืม
แทน กาแฟแทนชาอย่างนี้ก็ยิ่งดียิ่งทำให้สุขภาพของเราแข็งแรงขึ้นค่ะ
สดชื่นด้วยนะคะกระปรี้กระเป๋าขึ้นด้วยแล้วก็ช่วยบรรเทาอาการปวดหัวรวมไปถึงการวิตกกังวลต่างๆเพราะว่าแต่ละประเภทเนี่ยใครที่ฟังไม่ทันนะคะสามารถไปดูย้อนหลังได้ที่
ใช่
YouTube 7 Star Studio ค่ะก็จะมีเทปย้อนหลังของรายการหนูช่วยได้โพสต์เอาไว้ให้นะคะตอนนี้เนี่ยจริงๆทิวลิปคิดว่าน่าจะคุยกันได้ยาวกว่านี้ในเรื่องของยาหอมนะคะจริงๆเรื่องของยาหอมเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะพี่หมอเปิ้ลที่อยากจะพูดในวันนี้แต่น่าเสียดายที่หมดเวลาของรายการแล้วค่ะใครที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของยาหอมหรือว่าเรื่องของสุขภาพอื่นๆเนี่ยสามารถทักมาถามได้นะคะที่ LINE กลุ่มหนูช่วยได้ค่ะสแกน QR code ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยนะคะหรือว่าจะเป็น Facebook หนูช่วยได้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะในนั้นก็จะมีสาระความรู้เยอะแยะมากมายเลยค่ะและสำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะ add ไลน์มาที่ 7 Star Shop ได้เลยค่ะเพราะว่าเรารวบรวมผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ได้รับการรับรองจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขนะคะรวมถึงมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำค่ะสามารถ add ไลน์ 7 Star Shop ที่ขึ้นด้านหน้าจอนี้ได้เลยค่ะหรือว่าจะโทรศัพท์มาก็ได้เลยนะคะซึ่งถ้าโทรมาแล้วตอนนี้เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่โทรกลับในเวลาทำการค่ะและตอนนี้ก็หมดเวลาของรายการหนูช่วยได้แล้วนะคะที่ริบต้องขอขอบคุณพี่หมอเปิ้ลมากๆเลยนะคะที่สละเวลามาให้ความรู้กับแฟนๆรายการในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับเช้าวันนี้นะคะขอให้ทุกท่านสดชื่นแจ่มใสสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ